พี่เบิ้ลอยากได้ เก็บตังค์นะครับ อันนี้เอามาถามราคา โอเคไหม โอ้เห็นถ่ายรูปได้ด้วยเห็นไหม อ๋อแต่ความละเอียดของกล้องก็ต่างกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ฟังก์ชันอย่างอื่นๆเหมือนกันหมดไหม
แต่คือ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแต่ตอนเนี้ยมันจะมีลูกเล่นขึ้นมาอีก
แตกต่างแค่ตรงนี้ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกมเหมือนแบบเหมือนทามากอตนะคะลูกค้า
อืม
มันเอาเปิดขึ้นเปิดปิด เปิดเอาลงเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นได้
ใช่ไหมเหมือนที่เขาอธิบายตอนเมื่อกี้เลยไหมลูก เหมือนกันเลยไหมครับ ใช่ไหม มันก็คือไอโม่เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยอ่านว่าไอโม่ของแท้เลยนะเนี่ย
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ว้าวว้าวว้าวตอนนี้สองแสบอยู่ตรงไหนจ๊ะเนี่ย โอ้โห ตอนนี้สองแสบอยู่ที่เซ็นทรัล เดี๋ยวว่าแต่ประตูนี้เข้าไม่ได้นะเด็กๆดูสิ เขาปิด เราต้องไปหาทางเข้าอื่นกันแล้วไปแล้ว เราจะวนรถไปหรือว่าเราจะเดินไปทางนู้นลูก
วนรถไป
เราวนรถไปใช่ไหม จะเดินนะจ๊ะ โอ้เด็กๆ เมื่อกี้เราเข้าผิดประตูนะลูก ตอนนี้เราเข้าถูกประตูแล้วนะคะ ไปจุดคัดกรองยิงหัวแล้วก็ใส่แอลกอฮอล์ด้วยนะ ล้างมือล้างแอลกอฮอล์ด้วย
โอเค
ป่ะ นี่ขอกดบ้างกดให้มีด้วยค่ะ กดให้มีหน่อยค่ะ หยดเดียวนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ โอ้โห น้อยเกินไหมคะลูก โอ้นี่มีไอโม่ไหมพี่เบิ้ล ไม่ ถ้ามันมีเขาจะปักตรงข้างหน้าว่ามี นะดูแถวเนี้ย เดี๋ยวน่าจะมีนะแถวเนี้ย มันไม่เคยเห็นอยู่ มีไหม อ๋อ นี่เหรอครับ อ่ะดูได้ดูได้ เชิญ ใช่ไหม ใช่แบบที่ไบเบิลอยากได้ไหมไอโม่ อ๋อ ไอโม่เขาคุยกันเชียว
ได้ ไปดูก่อนได้นะคะ ใช่
อ๋อ
ตัวนี้แชทหามามาได้นะ เขาวิดีโอคอลโทรหาได้ปกติ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ถ้าสมมติว่าคุณแม่โทรหาน้องเนาะ GPS เขาจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอ
Wow.
นาฬิกาตัวนี้ค่ะ เขาควบคุม
ค่ะ
โดยเป็นโทรศัพท์ของคุณแม่
แสดงว่าล็อกไม่ให้เขาโทรออกก็ได้เราโทรเข้าอย่างเดียวก็ได้
ได้ ได้ ตัวนี้เขาจะโทรเข้ามา
ก็จำแต่ว่าก็ต้องซื้อซิมใส่
ใช่ถ้าสมมุติว่ามีเบอร์แปลกเนี้ยโทรเข้ามาหาน้องตัวนี้มันจะเด้งไปที่เครื่องคุณแม่
แล้วมีรับประกันอะไรไหม
รับประกัน1 ปีเลยค่ะ
แล้วตัว7,000นี่คือไงตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ ความแตกต่าง
คือตัวนี้ก็กันเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ความแตกต่างของสองตัวนี้ก็คือตัวนี้เขาจะมีกันกระแทกให้10 จุด แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีกล้องหน้า
ค่ะ อืม
แล้วก็กล้องหลังให้
อ๋อ เขาถ่ายรูปได้
ได้ค่ะ ความละเอียดหน้าจอเขาก็จะต่างกัน
ก็ดูก่อนนะเห็นไหมโอ้เห็นถ่ายรูปได้ด้วยเห็นไหม มีรูปไม่เห็นเบลล่าใช่ไหม อ๋อแต่ความละเอียดของกล้องก็ต่างกันด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ฟังก์ชันอย่างอื่นๆเหมือนกันหมดไหม
แต่คือ ฟังก์ชันเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแต่ตัวเนี้ยมันจะมีลูกเล่นขึ้นมาอีกมันจะมีเป็นตัวเนี้ยค่ะลูกค้า
แตกต่างแค่ตรงนี้ค่ะ
จะเป็นตัวเนี้ยเหมือนคล้ายๆให้น้องฝึกพูดภาษาอังกฤษกับตัวแมวตัวนี้
ค่ะ อ่า
การเล่านิทานเป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เกมเหมือนแบบเหมือนทามากอตนะคะลูกค้า
อืม
ตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่อยากให้น้องเล่นตัวนี้ลูกค้าสามารถปิดแอปได้
ค่ะ
เวลาเอาไปโรงเรียนเนี้ยลูกค้าไม่อยากให้น้องเล่น
โอเค
ลูกค้าสามารถปิดได้น้องเขาก็จะโทร
ค่ะ
ฉุกเฉินได้
อืมโทรหา
ดูนาฬิกาได้
พ่อหาแม่แค่นั้นตั้งได้
ใช่แต่น้องจะเล่นไม่ได้เลย
พี่เบิ้ลอยากได้ เก็บตังค์นะครับอันนี้เอามาถามราคาโอเคไหม
มันเอาเปิดขึ้นเปิดปิด เอาลงเอาขึ้นเอาลงเอาขึ้นได้
ใช่ไหมเหมือนที่เขาอธิบายตอนเมื่อกี้เลยไหมลูก เหมือนกันเลยไหมครับใช่ไหมมันก็คือไอโม่เนี่ยไอตัวเนี้ยเนี่ยอ่านว่าไอโม่ของแท้เลยนะเนี่ย
นี่ เหยียบ
อันนี้เขาขายกล้องถ่ายรูป
น้องอยากไว้เล่นมอเตอร์ไซค์คันเหยียบของขานั่นนะคะ
อ๋อเป็นเกมใช่ไหมเกมไป ข้างหน้าเฮ้ยนี่ไม่ใช่นี่มันร้านขายโทรศัพท์ไอโม่คือเมื่อกี้ที่ว่าผ่านมาแล้วลูก โอ้ยอันนี้เป็นน้ำหอม ใส่ละห้องหอมมีแพนด้าด้วย เป็นก้านน้ำหอมอย่าไปจับของเขาดูเยอะอย่างเดียวค่ะ
ไว้ด้วยอ่ะ
โคมไฟเหมือนห้องนอนเราเลยอะ
น้องหอมเป็นสีได้ด้วยค่ะมี
ผ่านแล้วหอมเลยเนาะ
เปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะมี
คะ ใช่เปลี่ยนสีแต่ห้องเราเปลี่ยนสีไม่ได้พี่เบิ้ลอย่าไปจับของเขา ไปลูก
ขายกล้องหรือขายโดรน
อ๋อนี่ไข่กล้อง
เฮ้ยมีเหมือนที่หมามีมีเลยอ่ะ
ใช่เหมือนกันเลยแต่ตอนนี้แบตหมดนะมามีก็เลยไม่ได้เอามา ชาร์จแบตอยู่ที่บ้าน
อยากได้โดรนอ่ะ
กล้องตัวนี้ที่เราทำใช่ไหมครับ
ครับเบเบิลอยากได้โดรนไม่อยากได้โดรน
อยากได้โดรน อยากได้ก็เก็บตังค์ซื้อครับลูกไป
ที่อยากที่ลงเพชรถ่ายเลยอะค่ะ
ใช่เป็นกล้องถ่ายรูปใหญ่ นี่ชุดสวยเนี่ยอยากได้จังใครพอจะซื้อให้มีได้บ้าง
นี่ก็อยากได้สวย
รองเท้า ไม่เป็นไรครับไม่คอลูก มาจะไปเหยียบของเขาทำไม ห้ามไปจับของเขานะ
เพราะว่าแหลม
ใช่
โอ้ด้วยเหม็นแหลมเลย
ไปลูก
แหลมเลยที่